สั่งห้ามคุณเป็นกฎเหล็กของเราเลยนะ
ลูกเวลาไป
เราจะไม่ให้คุณขุดใบไม้นะเนื่องจากว่ามันง่ายเกินไป
เอาไปแล้วครับผมจะขุดดูดิไอ้แก
ถีบเลย <laughs> มันง่ายไป คุณขุดแป๊บเดียวคุณก็
โอ้ผมอยากขุดอ่ะคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาจับเอานี่ของผมมาให้
เวลตันแล้วเนี่ย คุณขุดอะไรก็ได้ที่มันให้ขุดง่ายก็พอแล้ว
เนี่ยไปจิ้ว ก็ผมมันยังกากอะมันขุดอะไรได้ขุดดินก็ได้แก
เออนะขุดไปเลย ขุดไปนั่นแหละ
เอาดินไปดับของดี
ดินดบนะ แต่ว่าคุณคุณจะโดนร้ายหน่อย
อุ้ยต่อ
ซึ่งใช่คุณจะขุดยากนั่นแหละ
เฮ้ย what แล้วผม drop ดินมาแล้วผมก็วางบล็อกแล้วผมก็ขุดอ่ะมันก็ drop เหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นฟาร์มไม่ได้ เนอไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่พี่ขุดอะไรก็ได้ไม่ใช่บล็อกซ้ำอ่ะ
<laughs> ผมได้เพชรมาเลยก่อนเลย
เออไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
ผมสร้างบ้านดีกว่าเลยก็อยู่บ้านแล้วผมจะ
เออไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว
เก็บได้แล้วมั้งวะ
โห
กากเว้ย
อย่าไปขุดยาวนะเพราะว่า
โอ้คนเทพเขาไม่อยากได้ของกากาก
มันง่ายไปก่อนนะ
คนเทพเทพเขาไม่อยากได้ของกากาก
มันง่ายไป แต่ว่าคุณจะไปขุดหลักคุณจะเหลี่ยมนะ
ไม่ได้เรียน
เฮ้ย
อะไรกันนะ
อะไรเมลิกีน่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ใครมันใครอ่ะ
เฮ้ยคุณดูดิดิ
คุณคุณคุณไม่รู้
มานี่มานี่
เอ้ย เก๋
มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่ไม่รู้เรื่องเลยมันคืออะไรด้วยซ้ำ
อะไรคุณมันเรื่องมานาสตีนนี่ยิงเลย
โหของ drop เยอะๆแต่ก็ไม่เอานะ
อะไรก็ผมมันไม่ชอบอ่ะมันปัญหาหรือเปล่า
ไม่มีปัญหานะ
คุณมานี่คุณมานี่คุณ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 นี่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 คุณเลยนะ คุณยืดนะนะนะคุณยืดตรงนี้คุณยืดคุณยืดตรงนี้นะคุณคุณ
อยู่อยู่อยู่ไหนไหน อ่า
คุณยืดนะ
เฮ้ยมืออะไรน่ะ
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้เหรอ
ป้าผมเคยเอามาให้คุณไงอ่าเอาไปคาบของเอาไปชิว
โอ้ โอ้
เออผมได้คนแก่ลากซี่มาอย่างนี้
ไอเราก็ตกใจหมดเลย
นี่ผมได้อะไรก็ไม่รู้ไปอย่างเอานะ
เฮ้ยมาช่วย ดูนี่ เนี่ยที่สายผมต้องเนิร์ฟคุณเนี่ย มันให้ของครบเซตมาเลยว่ะดูดิ นี่แหละส่วนชีวิตผมมันเหรอ
เพชรก็ทิ้งครับคุณมันรวย
ผมว่าผมก็คงจะชีวิตเดียวพอแล้วนึกว่าจะเอาผมกับผู้ช่วยแล้วก็ไอ้กามันสองตัวนี่แหละ เราไปพวกไอ้กา
อุ้ยนี่ไง
ชุดก่อเน้นๆเลยว่ะ อะไรอ่ะ
เออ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 
มันดวงดีจังเลยอ่ะ ดูผมดิผมได้แต่ชุดอุปกรณ์เนี่ย
เฮ้เฮ้กากเลย
มีกางเกงเนี่ย เดี๋ยวงั้นไม่เอ็นเออเอ็นชาร์จดีกว่า
ฆ่าไก่ อุ้ยดอกไม้อาจจะเป็นของดีก็ได้ผมว่า
ดอกไม้เหรอ
ใช่
เฮ้ยเพื่อนช่วยเฮ้ยกบเฮ้ยกบช่วย
What the ทำไม
ร้อยล้านพันตีผมเพิ่งเห็นเคยกบเนี่ย
ทุยแก่
มาดู
ผมอยู่มาเป็นชาติแล้วผมยังเคยเห็นเลย
โอ้
โอ้คุณเดี๋ยวของเต็มเลยก็
โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนมันโลภ
โอ้คุณเดี๋ยวเดี๋ยวมาขุดละเลยทิ้งไปเถอะคุณเดี๋ยวมันก็เจออีก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือโอ้ยโอ้ยโอ้ยของเต็มหมดเลย
เดี๋ยวมันก็
ผมต้องการไม้อะ
มันโลภมากเลยแก่อยู่
ต้องการไม้
ไม่เหรอ
อืม มีไม้ไหม
ที่ผมมีเหรอ
มัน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 ต้องมันมันจะ drop ได้ไหม
โอ้ยคนมันรวยค่ะ ก็มันรวยอ่ะ เกี่ยวทำไร
ทำทำโต๊ะคราฟครับ
ตู้ครับ
มันไม่ drop โต๊ะคราฟผมอะ
เออว่ะตู้ครับทำไมวะ เมื่อตอนมีครูที่หมู่บ้านเป็นสีมันรับของเรา
เออผู้ช่วยคืนนี้เราคงจะรอดอยู่ใช่ไหม
เราต้องรอดสิคุณ
คุณคงไม่ไปตายอย่าง
คุณมันเจ็บไปโง่
อนาถานะ อันไหนอะไร
บ้าเลย
เอ้าอยู่ก็ว่าผมไหมเนี่ยคุณคุณคุณเกิดอะไร
ก็ นี่ไงคุณนั่นกล่าวจริง นี่ผมได้ของมาอย่างเยอะอะคุณเนี่ยเนี่ย
นี่ผมได้ของมาแล้ว
คุณนี่ชุดเกราะแพ้คุณเอาไหม
ชุดก่อเพชรเหรอ
อืม
เอาดิรออะไรอ่ะ
เอาดิ
ผู้ช่วยคิดว่าเราจะปราบ Ender Dragon ได้ป่ะ
ได้คุณมันเท่ปากปากได้อยู่แล้ว
เออแล้วว่าเก่งขนาดนี้เรา
บอกว่าเท่นะมันเท่ปากได้ไงเอาคุณเร็ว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 เดี๋ยวมันมาพวกผีหลอกวิญญาณอ่อนผีหลอกวิญญาณย้อน
เรา ไหนไหน
เพื่อนมา
อุ้ย
What the
โกงมากเลยนะเนี่ยรู้ป่ะดูดิผมขุดแป๊บเดียวก็ได้ของมาเยอะแล้วอ่ะ แต่มันก็เหล็กอยู่เรื่องนะเนี่ย
นี่เป็นไงวะ
ผู้ช่วยเราว่าคนคนยิบยายนะ เฮ้ยข้างหลังเก้าสิบนาฬิกาแอะเฮ้ยนั่นเดียวตายว่ะ
ไปเราไปที่อื่นกันไหมเราไปอยู่ที่สูงสูงผมว่าอันตรายนะ
เออ
เพราะเรามีหัวใจแค่อันเดียว
เดี๋ยวขอโยนเพชรก่อน
นี่ไงคุณนี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
คุณต้นไม้อันนี้เลยเดี๋ยวระวัง skeleton หน่อย
นี่ เตียงนอนยังไม่มีเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะของที่ว่าอยู่ในนี้ผมเจอทิ้ง I'm sorry
อะไรอ่ะมันแรงยังเลยอ่ะ
คุณอย่าตายแล้วกูตายเกมจบ all over ครับนอนนอน
เฮ้ยผมผมไม่ตายง่ายหรอกผมมีของช่วยขนาดนี้จะตายยังไงอ่ะ
คุณคุณคุณผมมีน้ำยาอะไรไม่รู้เรามาโยนใส่กันเองอะ คนละสองเอาไหม
หาเรื่องตาย